เอาแล้วครับผมครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกาแฟนะครับ เพื่อ <coughs> เป็นการไม่เสียเวลา แล้วก็ทำการกดไปเลยเนาะ โอเคนะครับ ไปกัน ดูแฟนตัวเองดีว่า เขาแบบจะเล่นได้แค่ขนาดไหนอะไรเงี้ย มานานๆครั้งจะได้หนึ่งหนึ่งกับเขา ดูแล้วจ้าผมมา <laughs> แต่ซ้อมก่อนดูดิ ก็ได้ผล นะครับผมปรับปีไอ260จ้าพี่น้อง ไปเอ้ย เอา ไป กดไม่ก็ติดไว้ ตึงอยู่นะ ใกล้ๆว่าตึงอยู่นะ ความยาแป๊บ โอ้ เราต้องเล่นช้าๆก็จับจังหวะให้ได้นะครับทุกคน แต่ไปแล้วหนึ่ง นอนไปหนึ่งที <laughs> นอนอ่ะ นอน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 เลย นอนเลยนะครับที่รัก ตอนนี้คือผมไม่ได้ อัดเสียงเขาไว้ด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ที่ผมเล่นตอนนี้คือผมเล่นอยู่3นิ้ว ว้าว เอ้าเดินไม่ก็ติด มาตอนนี้ช้าๆเขาแบบจะจังหวะได้นะครับ โอเค ยิงแล้วหนึ่ง มันนี่ก็แบบไม่มีคลิป <laughs> เอาที่จริงอ่ะคือผมไม่มีคลิปอะไรจะลงเว้ย แล้วก็ แบบถ้าเอาคลิปแบบ เอาคลิปต่างๆเอามาลงแบบมั่วๆก็แบบมันก็ไม่ใช่อีกเนาะ ผมก็เลยคลิปสั้นๆนะเอาทำคลิปกับแฟนอะไรเงี้ยก็ดีไปอีกแบบนะ ไหนเขาอยู่ไหนนะเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนั้นเองหรือ มาดูกันว่าเขาก็จะตึงเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่า อยากรู้จังเลยเนี่ย หลับไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นอนทับไปหนึ่งครั้ง <laughs> นอนทับ <laughs> นอนทับเว้ย นอนทับไปหนึ่งครั้ง จำมัมเอ้ย <laughs> จำมัมเอ้ย จำมัม ปกติจะเล่นกับสี่นิ้วจะเล่นเร็วกว่านี้แต่นี่เล่นกับแฟนมันก็เลยแบบ ไม่อยากจะเล่นแบบ <laughs> อยากจะเล่นเอาจริงจนเกินไป มันก็ไม่ใช่ต้นเอกเนาะ เข้ามาแล้วครับทุกคนเข้ามาแล้วครับทุกคน ยังไงเอ่ย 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 ก็ปัญญา ก็ปัญญาครับทุกคน ผมรู้ว่ายังไงเขาก็ยิงผมได้ จริง โอเค <coughs> แล้วก็ เอาจริงๆคือช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบโควิดด้วย เอาตอนนี้ <laughs> คือผมไม่มีอะไรจะคิดแล้วเว้ยคือผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วเว้ยเอาจริงๆอ่ะท่านผู้ชม เอาจริงอ่ะคือผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วเว้ย กำมัญญาสิ้นคิดแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิงหัวได้แล้วครับทุกคน ก็ยิงหัวได้แล้ว <coughs> แจ๋ว very good แบบ ปิ้ว เดี๋ยวเราทำการแกล้งเขาอะไรเงี้ยเอาป่ะท่านผู้ชม ไอ้ผมแกล้งเขาป่ะ แต่ที่จริงเอาแกล้งกันแหละเหมือนคุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย จริงเหมือนคุยคนเดียวเลยจริงท่านผู้ชมเหมือนผมคุยคนเดียวอ่ะ ชดแล้ว ไม่เดี๋ยวเราจะแกล้งเขานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะวิ่งวนนะวิ่งวนวิ่งวนให้เขางง มาแล้วมาแล้ว ให้เขางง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  วิ่งวนให้เขางงให้เขางงให้เขางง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 งอ๋อลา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  อะไรอะไรแก้แก้แก้เอาละลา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 อะไรอะไรอะไร อันนี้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 เดี๋ยวเราทำการแค่ก่อนเลย มาแล้วมาแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะทำการกดดันเขา ยิงปืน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  ยิงปืน เดี๋ยวเราทำการกดดันเขานะครับ นี่ตลกตลกคิดเฮ้ยยิงวะ เดี๋ยวเราทำการกดดันเขาเปรี้ยงอะ เก่ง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  ต้องแบบแกล้งเลย บางอย่างไปบางอย่างไป แกล้งเขาแกล้งเขาแกล้งเขาเราแกล้งเขาเว้ย แกล้งเขาเว้ย เอาขาแกล้งเขาเว้ยแกล้งเขา อันนี้ ยิงปืนยิงปืนละ ยิงปืนละ ยิงปืนว้าวยิงปืน ยิงปืนอันนี้ยิงปืน เดี๋ยวทำการให้เขายิงเราเลย เปรี้ยยิงปืน ยิงปืน เปรี้ย ยิงปืน ยิงปืนครับทุกคนยิงปืนแกล้งเขาแกล้งเขา เราแบบแกล้งไงแกล้งอะไรอย่างเงี้ย ชุบ ดิจิตอล ดิจิตอล ไดโดมอน เอาจริงๆที่ผมพูดว่าแบบนี้คือผมไม่มีอะไรจะพูดเว้ย จริง เหมือนที่ผมบอกว่ามันก็บอกว่า ไม่มีอะไรจะคิดอ่ะนั่นแหละ แบบนั้นเลย คือผมไม่มีอะไรจะพูดเว้ยจริงๆอ่ะ เปลี่ยงเหยียดค่อยเอาวะ โอเคเหยียดค่อยยิงเราเขายิงไปแล้ว เขายิงไปแล้วครับทุกคนเขายิงไปแล้ว <coughs> เดี๋ยวเล่นปืนไหนดีอ่ะ ลูกซองเนี่ยซองพวง ถ้าผมเสียงแบบไม่ปกติก็ขอไปได้นะ เจ็บคอ ตะโกนกรีดกราดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยแหละ จริงตะโกนที่กราดอะไรอย่างเงี้ย มาดูนะครับว่าเขาจะยิงหัวได้เลยว่าเขาจะยิงหัวเราได้อีกหรือเปล่านะครับทุกคน ยิงเปรี้ยง ยิงโป้งปลางเปรี้ยงเปลี่ยนปลาเมปลา ไหนเอ่ย แวบ ก็เจ็บหนักผมก็ไปยิง <coughs> ถึงแพ้ชนะผมไม่เกี่ยวมันจะเล่นออกมามากกว่านะครับท่านผู้ชม ปั๊มยา อัดตัวก็เน้นๆอัดตัวเน้นๆ <laughs> นี่นั่นปืน วอเตอร์เคอร์ มาตะกิงมาตะกิงยา เปรี้ยง เปรี้ยง <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่จะชอบเล่นปืนพวกแบบคล้ายๆกับปืนลูกซองยาวเนี่ยผมยิ่งชอบเลยเพราะมันกระสุนเยอะเยอะเยอะเป็นพิเศษเลยเยอะมาก เยอะแบบมันไม่รู้ยังไงคือมันเยอะเว้ยจริง จริงเว้ยเยอะเกิน จริงแล้วครับผม เปรี้ยง เดี๋ยวดีเลยแป๊บ ปั๊มยากันครับผม เดี๋ยวต้องเล่นช้าๆก็จบจังหวัดได้นะครับ เกือบแล้ว <coughs> เฮ้ยทำไมต้องทักกันจังเลยอ่ะ ว่า อ้อหน่วงหน่วงหน่วง หน่วงจังเลยอ่ะ หน่วงมากๆเลยอ่ะ หน่วงจังเลยอ่ะ ตัวเน้นๆตัวเน้นๆ แล้วก็อีกไม่นานก็โรงเรียนก็เปิดเทอมทุกคนแล้วนะครับ วันที่1 มิถุนาใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เออใช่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 มิถุนา ยิงเซ่ยาฮู ฉันอยู่นี่เขาอยู่ไหน อ๋อแล้วก็ติด เอาตอนแรกจะช้าเท่าที่จะทำได้นะครับทุกคน ก็ยิงวัวได้แล้วครับทุกคน เขายิงวัวได้แล้วสำลองกองแก๊งมาลองแนงมับ อยากเล่นสองบ้าสองอย่าง ปับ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  ตื้อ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  แป๊บนึงนะ นิ้วจะตางด้านซ้ายผมไม่ค่อยได้วอร์มเล่นเหมือนกัน ไม่ค่อยได้วอร์มเล่น ไม่ค่อยได้วอร์มเล่น <coughs> เขามาหรือยังอ่ะ ก็ต้องการวิ่งเข้ามา ถ้าข้ายิงหัวเน่นอ่ะ ข้ายิงหัวเน่นอ่ะ ลองมาโปรอ่ะ ลองได้โปรได้ง่าย เอางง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 สไตล์ เอางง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 เขางงกันนะครับทุกคน ดูเหมือนเขางงมากๆเลยอ่ะ จริง เหมือนเขางงอ่ะ วิ่ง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 เขาปั๊มยานะครับ <coughs> ปั๊มยาครับ <coughs> ก็มาแล้วครับทุกคน ก็มาแล้วครับ ก็มาแล้วเขายิงหัวผมได้ เฮ้ยตึงกัน <laughs> เฮ้ยตึงเกิน เฮ้ยเขายิงหัวผมได้นะครับทุกคน เขาตึงเกินอ่ะเขาตึงเกินเหตุเลย ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆผมเนี่ยจริงคลิปนี้คือแบบ ไม่มีอะไรจะพูด จริงคิดมากเลยตอนเนี้ย ขอยืมแล้ว4-6นะครับทุกคนขอยืมมาแล้ว ผมก็ดีใจเหมือนกันนะได้หนึ่งกับแฟนของผมเนี่ยดีใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่ดีใจนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าเขาจะยิงหัวผมได้หรือเปล่าในเม็ดสุดท้ายนะครับผม ดูก่อนว่าเขายิงได้หรือเปล่าเราจะวิ่งโง่ๆแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ เดินแบบเปรี้ยง เดินโง่ๆเลยนะ ยิง โอ้ยเจ็บเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวมากเลยอ่ะ ว่าแต่เขาอยู่ไหนกันเนี่ย พ่ออยู่นี่เหรอ หัว ว้าว นอน <laughs> เจอะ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  คลิปนี้จะแบบไม่มีการตัดต่อมากเท่าไหร่เนาะคลิปเนี้ย เป็นคลิปแบบปล่อยยาวเลย คือยาวเลยอันที่จริงอะ ถ้ามีคำแบบคำหยาบอะไรก็ขอไปด้วยนะครับ นะ โอเคเนาะ ไปแล้ว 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 เราจะทำการไปแล้ว แต่สุดท้ายนี่ยังไงดีเนี่ยแต่สุดท้าย เราจะทำการแบบ ไปแกล้งเขาปะ ถ้าแกล้งยิ่งดีเลยนะ <laughs> เอาย้อนล้อไปยิงไม่เลยเดี๋ยว ไม่ได้ทำการแกล้งเขาไงผมบอกข้าง คลิปต้นคลิปไปแล้วนะว่าผมบอกว่า แพ้ชนะไม่เกี่ยวผมจะเล่นออกมาไว้ก่อนนะครับทุกคน เข้าใจเนาะ ทุกคนก็เข้าใจผมด้วยนะ ติ้ว ติ้ว หลอก ปล่อยเลย ปล่อยเซอร์เลย ว้าวว้าวว้าว วู้ฮู้ ยาฮู ยังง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 ง งงงงครับทุกคน ก็งงครับเลยอ่ะ งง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 ครับทุกคน เขายิงได้แล้วครับทุกคน โอเคจบคลิป <coughs> ตอนเนี้ย คลิปสั้นๆกันว่าหนึ่งกาแฟจบ <laughs> หนึ่งกาแฟ จบ โอเคสำหรับเกมนี้ผมขอบอกแค่นี้ก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ รักที่รักนะครับ <laughs> จบแล้ว